ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ เมื่อนิทรารู้สึกตัวตื่น แขนของหล่อนพาดขึ้นไปบนลำตัวเขา ส่วนต้นขาเรียวก่ายเกยขึ้นไปบนท่อนขาแข็งแรง เอนลำตัวนุ่มนิ่มทับเขาไว้แนบสนิท หล่อนถอนใจยาวแล้วลืมตาขึ้น กวาดไปรอบๆบริเวณ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างตกใจ แก้มแดงจัดเมื่อรู้ว่าตนอยู่ในสภาพใด รอนตื่นแล้ว และนอนมองหล่อนมานานแค่ไหนแล้วไม่รู้ได้ หล่อนพลิกร่างถอยห่างเขาไปเกือบทันที และพึมพำขอโทษเขาเบาๆ ถ้าคุณจะต้องขอโทษแบบนั้น ก็ต้องขอโทษกันทุกเช้าละนะ คำพูดของเขาทำให้หล่อนขัดเขินจนบอกไม่ถูก รอนวางมือลงบนบ่าของหล่อนแล้วตบเบาๆ เป็นเชิงปลอบใจ มานี่เถอะ เมื่อคืนฝนตกหนัก วันนี้น้ำตกคงแรงน่าดู มา เขาลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เดินไปคว้าขันน้ำที่บรรจุยาสีฟัน แปรงสีฟันและสบู่เอาไว้ครบ เดินนำออกไปข้างนอก ตามมานะ เลี้ยวขวาไปไม่ไกลหรอก เขาคว้าผ้าเช็ดตัวมาพาดบ่า แล้วเดินนำออกไปอย่างรวดเร็ว นิทรานั่งงงอยู่ไม่นานก็ลุกขึ้น คว้าข้าวของเครื่องใช้ตามออกไปบ้าง แอ่งน้ำตกกว้างใหญ่นั้นอยู่ไม่ไกลเกินไปจริงๆ แต่เวลานี้หล่อนไม่เห็นเขาเลย รอนหายไปไหน หญิงสาวเลือกได้มุมหนึ่งที่จะแปรงฟันล้างหน้าได้โดยสะดวก และรู้สึกถึงน้ำที่เย็นเยือกจนทำให้สั่น หล่อนหย่อนขาลงไป แล้วก็ดึงขึ้นทันที พร้อมกับบอกตัวเองว่าไม่ไหว น้ำเย็นแบบนี้ลงไปก็หนาวตายแน่ หญิงสาวยังไม่ทันได้ดึงขาขึ้น รอนก็โผล่พรวดขึ้นมาใกล้ๆ เล่นเอาหล่อนสะดุ้งเฮือก แหมคุณนี่ เล่นเอาตกใจ แค่แปรงฟันล้างหน้าน่ะไม่พอหรอก ต้องลงมาทั้งตัวเลย เร็ว เขาว่าแล้วใช้แรงที่มีมากกว่า ดึงขาหล่อนจนลื่นตามลงไปอย่างรวดเร็ว น้ำเย็นเฉียบ ทำให้นิทรารู้สึกหนาวจับขั้วหัวใจ และเพิ่งประจักษ์ด้วยว่าร่างสูงของคนที่กอดรัดหล่อนเอาไว้ เป็นพลวันใต้น้ำนี่ไม่มีอะไรติดตัวเลยแม้แต่ชิ้นเดียว หล่อนพยายามพยุงตัวเองพร้อมกับพยายามผลักไสเขาออกห่าง สำลักน้ำจนต้องไอติดๆกัน ปากคอสั่นไปหมดด้วยความหนาวเย็น ใบหน้าที่ซีดเผือดประกอบกับเนื้อตัวที่สั่นระริก อย่างไม่สามารถควบคุมได้นั้นทำให้รอนชะงักและขมวดคิ้วมองหล่อน อะไรน่ะ คุณเป็นอะไร เขาถามอย่างไม่แน่ใจ หนาวค่ะ หนาว โอ้ยทนไม่ไหว หล่อนคร่ำครวญก่อนจะกอดคอเขาไว้แน่นแทนการผลักไส นิทราต้องการไออุ่นจากร่างเขา เพื่อช่วยตัวเองในขณะนั้น และมันก็ทำให้รอนต้องช้อนอุ้มหล่อนขึ้นจากน้ำอย่างรวดเร็ว ร่างบอบบางของหล่อนสะท้านขึ้น ครั้งแล้วครั้งเล่า ขณะที่เขาพากลับไปยังถ้ำ ศีรษะของหล่อนเปียก เพราะโดนน้ำเข้าเต็มที่ เขาวางหล่อนลงบนพื้น แล้วหันไปคว้าผ้าห่มผืนใหญ่มาทันที เวลานั้นนิทราทำอะไรแทบไม่ถูก เข่าอ่อนและทรุดตัวลงอย่างไม่มีแรง หน้าซีดตัวสั่น นี่เองที่คุณจำลองห่วงหล่อนนัก เพราะท่าทางของนิทราดูจะแข็งแรง แต่ความจริงแล้วหล่อนไม่แข็งแรงเอาเลย ร่างกายของหล่อนพร้อมที่จะทรยศได้ทุกเมื่อ ปลายนิ้วที่ยื่นมาปลดกระดุมเสื้อออกอย่างรวดเร็ว ทำให้หญิงสาวใจหายและห้ามไม่ทัน เมื่อเขากระตุกเสื้อเปียกจากตัวหล่อน ผ้าห่มผืนเดียวที่มีมาถูกคลุมทับลงมาบนตัว พร้อมกับที่มือของเขารูดซิปกางเกงหล่อน ปลดตะขอและดึงออกจากลำขายาวเรียว รอนชะงักงันไปชั่วครู่ เมื่อเห็นร่างเกือบเปลือยนั้นถนัด แต่นาทีต่อมา เขาก็จัดการดึงซับในลงจากสะโพกของหล่อน หญิงสาวอ้าปากค้างห้ามไม่ทัน เอาเสื้อผ้าเปียกออกให้หมดแล้วรีบเช็ดตัวให้แห้ง เขาบอกหล่อนก่อนจะเลื่อนมือไปที่ด้านหลัง ปลดตะขอบราเซียให้หน้าตาเฉย หญิงสาวคอยตะครุบชายผ้าห่มปิดบังร่างของตัวเอง ให้พ้นสายตาของเขามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่มันก็ไม่ค่อยเป็นผลนัก ในที่สุด ผ้าเปียกทุกชิ้นก็ออกไปพ้นร่าง และรอนก็ใช้ผ้าห่มนั้นเช็ดถูไปทั่วเนื้อตัวหล่อนแรงๆ เป็นไงบ้าง เขาถามด้วยสีหน้ากังวลเดือดร้อน และหล่อนก็ตอบไม่ถูก มือของรอนเลื่อนไปทั่ว แขน ขา เนื้อตัวของหล่อน เพื่อให้เลือดกระจาย ให้ความอบอุ่นกับหล่อน แต่ไม่ช้าหน้าซีดๆก็ค่อยมีสีเลือดขึ้น รวมทั้งริมฝีปากที่ซีดจนน่าตกใจเมื่อครู่ด้วย รอนมองหล่อน และก็รวบร่างบางที่ถูกผ้าห่มหุ้มห่อนั้น เข้าไปกอดไว้กระชับ ขอโทษเถอะ ผมไม่รู้จริงๆ เขาบอกและลูบไล้ลำแขนไปทั่วร่างของหล่อน ก็ไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ คนเลือดน้อยก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวก็หาย ไม่รู้อะไรทำให้หล่อนปลอบใจเขา ทั้งคู่เงยหน้าขึ้นสบตากันนิ่งนาน และในไม่ช้า รอนก็ก้มลงมาหาริมฝีปากอิ่มเย็นชืดของหล่อน หญิงสาวปฏิเสธไม่ออก แล้วรู้สึกอุ่นดีที่เขาทำเช่นนั้น มันทำให้เลือดของหล่อนแล่นพล่าน เนื้อตัวทำท่าจะละลาย ผิดกับความหนาวสั่นเมื่อครู่นี้ และเมื่อจูบแรกเริ่ม รอนก็ทำท่าจะหยุดจูบต่อไปไม่ได้ จุมพิตที่2 3 4ที่ตามมา จึงทำท่าเหมือนจะกลืนกินหล่อนเข้าไปไว้ในอกทั้งตัว หญิงสาวสะท้านไปทั่วร่าง คราวนี้ไม่ใช่เพราะความหนาวเย็นจนแทบตายเหมือนเมื่อครู่ หล่อนไม่รู้ว่าฝ่ามืออุ่นของเขา แทรกผ่านชายผ้าเข้าไปแตะแผ่นหลังนุ่มนิ่มของหล่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ตลอดทางที่มันผ่านไป เหมือนกระแสไฟฟ้าอุ่นๆ หน้าไปที่ผิวเนื้อหล่อนเป็นนาน อบอุ่นและแทบไม่รู้ตัว ผ้าห่มผืนนั้นค่อยๆเลื่อนหลุดออกจากเนื้อตัวของหล่อน และรอนก็เริ่มให้ความอบอุ่นแทนด้วยร่างของตัวเอง และสาวน้อยก็เพิ่งตระหนักว่าร่างสูง แกร่งกล้าวที่แนบชิดอยู่กับร่างหล่อนไปทุกตารางนิ้วนี้ มีอานุภาพเสียยิ่งกว่าผ้าห่ม และกองไฟผสมกันเสียอีก เขาทำให้หล่อนร้อนจนเกือบเดือด และดับลงด้วยตัวของเขาเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ อีกนานต่อมา ริมฝีปากของรอนไต่ไปที่ดวงหน้าหล่อน ลงมาจนถึงซอกคอ และสุดท้ายก็ซบนิ่งลงที่อกอวบอิ่มนิ่ง ทั้งหวานทั้งหอมนั่น หญิงสาวกระพริบตาปริบๆ เมื่อรู้ว่าทุกอย่างที่ผ่านไปนั้นคืออะไร และหล่อนก็ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ในที่สุด เขาก็เป็นเจ้าของหล่อนอย่างถูกต้องสมบูรณ์ ฝ่ามือที่ไล้ไปทั่วร่างเต็มตึงอิ่มอวบของวัยสาว เหมือนจะยืนยันสิทธิ์ที่มีอยู่ มองเผินๆหล่อนดูบอบบางนัก แต่เมื่อได้เข้าใกล้และสัมผัสเช่นนี้ รอนก็สำนึกถึงความกลมกลึง อรชรที่มีอยู่ทุกสัดส่วนของหล่อนอย่างพึงพอใจ ผู้หญิงคนนี้เมียของเขา น่าใคร่เสียจนรอนไม่อยากจากหล่อนไปไหน และเมื่อครู่หล่อนก็ทำให้เขารู้แล้ว แม้จะบอบบางเพียงไหน ก็สามารถให้ความสุขที่เขาต้องการได้มากมายเกินคาด เวลานี้เนื้อตัวของหล่อนไม่ได้เย็นชืดต่อไป แต่มันอุ่นจัดจนน่าพิศวง มือของรอนที่เลื่อนไปตามเนื้อตัวหล่อน ถูกยกขึ้นมาอังหน้าผากหญิงสาวอย่างสงสัย คิ้วของเขาขมวดมุ่น เมื่อคิดว่าบางทีหล่อนอาจจะเป็นไข้ เพราะนิทานอนนิ่งตัวอ่อนอยู่ในอ้อมแขน ไม่มีแรงแม้จะต่อต้านขัดขืนเขาสักนิด เขาลุกขึ้นแทบทันที เมื่อบอกตัวเองว่าหล่อนไม่สบายแล้วจริงๆ ถึงแม้เวลานี้ตัวเพียงอุ่นๆ แต่มันก็ต้องร้อนจัดขึ้น ถ้าไม่ได้ยาและหมอโดยเร็ว รอนสะบัดผ้าห่มไปทางหนึ่ง แล้วลุกเดินไปยังอานม้า ดึงเสื้อสำรองของเขาออกมาจัดการสวมให้หล่อน เขาลืมไปที่ไม่ได้สั่งให้หล่อนเตรียมเสื้อผ้ามาด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร รอนจัดการเก็บของทุกอย่างเสร็จในเวลาไม่นานนัก ก่อนจะหันมาหาหล่อนอีกครั้ง เขาใช้ผ้าห่มห่อหล่อนทั้งตัวเหมือนกับห่อเด็ก เวลานี้ความร้อนในตัวหล่อนสูงขึ้น และริมฝีปากแดงจัด นิทราลืมตาขึ้นมองเขาเมื่อถูกอุ้มออกมานอกถ้ำ คุณทรงตัวได้ไหมนิด หืม เขาถามด้วยสายตาเป็นกังวลเห็นได้ชัด และหล่อนก็พยักหน้า ผมจะส่งคุณขึ้นม้านะ เราจะกลับบ้านกันแล้ว ทรงตัวให้ดีๆล่ะ เขาส่งหล่อนขึ้นม้าของเขา พอนิทราทรงตัวได้ ร่างสูงใหญ่ของรอนก็โหนตัวตามขึ้นไปทันที เขากอดหล่อนไว้แน่น แล้วกระตุกบังเหียนพาม้าลงจากเขาอย่างระวัง ม้าของนิทราถูกเขาผูกให้เดินตามหลังมาโดยทิ้งระยะ ไม่ช้ารอนก็ลงมาถึงที่ราบ เขาหยุดม้าและมองดูร่างที่อิงแอบอกเงียบมาตลอดเวลา เป็นไงบ้าง ไหวไหม เขากล่าวถามหล่อนอย่างกังวล ค่ะ ไหว เพียงแต่ไม่มีแรง นิทราตอบแล้วพยายามยิ้ม ซบหน้ากับอกกว้างแล้วเงียบไปอีก รอนกอดหล่อนไว้แน่น เพิ่งสำนึกในเวลานั้นด้วยว่า หล่อนมีความหมายกับเขายิ่งกว่าสิ่งใด รอนครางกับตัวเองอยู่ในอก ขณะควบม้าพาหล่อนกลับบ้าน หลังจากนั้นนิทราลืมตาขึ้นทีไร ก็เห็นแต่ใบหน้าเข้มคมโน้มลงมาหาด้วยสายตากังวลลึกซึ้ง หล่อนอยากบอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอกนา เดี๋ยวก็หาย หล่อนไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมต้องแคร์เขานัก และไม่อยากให้เขาต้องกลุ้มหรือกังวลแม้แต่นิด นิทราอยากยิ้มให้เขาแล้วก็หลับไปอีกจนได้ ดูเวลาที่หล่อนเป็นไข้นั้นเนิ่นนานเหลือเกิน สาวใช้ที่เปลี่ยนกันเข้ามาดูแลหล่อน มองดูนายผู้ชายอย่างเกรงๆเพียงไม่กี่วันใบหน้าของเขาก็รกไปด้วยหนวดเครา จนแทบดูไม่ได้ แถมกินน้อยและพักน้อยลงด้วย ลุงสมรได้ข่าวหล่อนไม่สบายมาเยี่ยมถึงที่ แต่พอเห็นอีกคนเข้าก็ต้องมองอย่างเป็นห่วง ระวังตัวหน่อยเถอะคุณรอน คุณนิดเธอจะหายอยู่แล้ว อย่าให้ต้องฟื้นไข้ขึ้นมาพยาบาลคุณอีกคนเลยนะ ลุงสมรกลับไปแล้ว และรอนก็ยังนั่งมองภรรยาอยู่อีกนาน กว่าจะลุกออกจากห้องนั้นมาได้ สาวใช้ที่โผล่เข้ามาเห็นนิทราลุกจากเตียงก็ทำเสียงตกใจ ตายตายคุณ ลุกได้แล้วหรือคะ แล้วหล่อนก็ทำท่าเข้ามาจับเนื้อจับตัวหล่อนอย่างผู้รู้ จริงด้วยค่ะ ตัวเย็นแล้ว ค่อยยังชั่วแล้วสิคะ คุณรอนเพิ่งออกไปดูไร่ค่ะ แทบไม่ได้ทานไม่ได้พักเลย เฝ้าแต่คุณไม่ยอมคลาดสายตาเลยค่ะ คำบอกเล่านั้นทำให้หัวใจของนิทราหวั่นไหวพิลึก แต่ที่ทำได้เวลานั้นก็คือ เดินเข้าห้องน้ำไปเงียบๆ หล่อนอยากจะถามเขานักหนา ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น หรือเพียงเพื่อทำตามหน้าที่ น้ำตาใสๆเอ่ยขึ้นมาจากดวงตาของหญิงสาวโดยไม่มีสาเหตุ และหล่อนก็ป้ายมันทิ้งไปเงียบๆ รอนโผล่เข้าประตูบ้านมาในตอนเย็น และชะงักเมื่อเห็นหล่อนถนัด ก่อนจะเดินรี่เข้ามาดึงร่างบางนั้นขึ้นมากอด นิทราทำอะไรไม่ถูก อายเด็กๆที่เก็บกวาดอยู่ใกล้ๆ แต่เขากลับไม่สนใจใครซะเลย หายแล้วหรอ รอนถามพร้อมกับลูบหน้าลูบตัวหล่อนอย่างสังเกตสังกา ค่ะ ค่อยยังชั่วมากแล้ว หล่อนบอกเขา ผมเป็นห่วงเหลือเกิน น่าจะดีใจนะคะ อะไรไม่รู้ทำให้หล่อนหลุดปากไปโดยไม่ตั้งใจ ทำไมถึงพูดแบบนั้น ก็ถ้าฉันเป็นอะไรไป คุณก็พ้นภาระนะสิคะ ทำไมคิดอะไรบ้าๆแบบนั้น เขาเอ็ดหล่อน และนิทราก็ต้องอึ้งไปอีก ก็มันเป็นความจริงไม่ใช่หรือคะ ถ้าฉันไม่ทำเรื่องขึ้นมา คุณก็ไม่ต้องแต่งงานโดยไม่ตั้งใจ และผลลัพธ์เป็นแบบนี้ ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่นา ผมยินดีที่จะรับผิดชอบและดูแลคุณ เลิกคิดมากเถอะ เพิ่งฟื้นไข้นะ คิดอะไรให้มันสบายใจดีกว่า หล่อนพยายามขืนตัวออกจากอ้อมแขนเขา และรอนก็ยอมปล่อยหล่อนอย่างไม่เต็มใจนัก มาเถอะ ไปทานข้าวกัน เลิกคิดไม่เข้าเรื่องเถอะ มันสายเกินไปที่จะมานั่งตรองกันแล้ว คุณก็รู้ดีเท่าผม เหมือนกันใช่ไหม เขาก้มลงมองหล่อน เหมือนจะเตือนให้นึกถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันสายเกินไปที่จะคิด แต่ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มกันใหม่หรอกค่ะ หล่อนพยายามเอาชนะ แน่นอน เริ่มกันใหม่ โดยเลิกคิดไม่เข้าเรื่องเสียที ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะคะ หล่อนบอกเขา และมันก็ทำให้รอนเหลือบตามองหญิงสาวตรงหน้าอย่างระวัง แล้วคุณหมายความว่ายังไง ฉันหมายความว่า แทนที่เราจะปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้ เราก็ควรจะช่วยกันยุติมันเสียก่อน ยุติเหรอ รอนถามอย่างไม่อยากเชื่อ ค่ะ ยุติ ฉันอยู่ส่วนฉัน และคุณอยู่ส่วนคุณ คุณพูดบ้าๆอีกแล้ว เขาเอ็ดใส่หล่อนหน้าตึง คุณเป็นเมียผมนะ และผมก็ไม่ต้องการให้แยกไปไหนด้วย เลิกพูดแบบนี้ทีคุณนิด เขาหันหลังให้แล้วเดินจากไปดื้อๆ นิทรามองตามพร้อมกับถอนใจยาว ไม่รู้จะทำยังไงกับตัวเองดี หล่อนเดินตามเขาเข้าห้องอาหาร และรอนก็รออยู่แล้ว ทั้งคู่รับประทานอาหารกันเงียบๆ จนเสร็จเรียบร้อยเขาก็ปลีกตัวขึ้นชั้นบนไปอีก หล่อนจำต้องตามขึ้นไปเช่นกัน และเห็นร่างสูงไปยืนสูบบุหรี่อยู่ริมหน้าต่าง เขาหันมามองหล่อนแล้วพูดว่า คุณเพิ่งฟื้นไข้ คิดมากเกินไป ควรจะพักผ่อนให้มากๆดีกว่า นิทราไม่พูด แต่เดินไปทรุดตัวที่โซฟาใกล้ๆที่เขายืนอยู่ เป็นนานจึงเอ่ยปากถามเขา คุณเต็มใจที่จะอยู่กันไปแบบนี้หรือคะ เต็มใจ เขาตอบโดยไม่หันมามองหน้าหล่อนสักแวบ ทั้งๆที่เรา ก็รู้ว่าไม่ได้รักกัน คนเรามีถมเถไป ที่อยู่ด้วยความเข้าใจกัน ผมกับคุณจะใช้เหตุผลนั้นไม่ได้หรือไง ฉันกลัวว่ามันจะไปไหนไม่รอดนะสิคะ คำตอบของหล่อนทำให้รอนหันขวับมองอีกฝ่ายอย่างพิจารณา เขามองหล่อนอยู่นาน ก่อนจะวางบุหรี่แล้วขยับเข้ามาใกล้ โน้มตัวกับเก้าอี้ และเชยคางหล่อนขึ้นสบตาด้วย คุณถามหาความรักหรือคุณนิด เขาถามหล่อนด้วยเสียงเรียบ นิทราหลับตาลงส่ายหน้า ไม่ได้ถามหาหรอกค่ะ แล้วก็ไม่หวังด้วย คำตอบของหล่อนทำให้อีกฝ่ายต้องถอนใจยาว คนที่จะถามหาความรักน่ะ ต้องมีอยู่ในหัวใจด้วย คุณมีสิทธิ์ที่จะถามและหวัง แต่ในใจของคุณมีความรักสำหรับตอบแทนด้วยหรือเปล่า เขาถามเสียงเรียบและมองตาหล่อนนิ่ง ในที่สุดหล่อนก็ทิ้งตัวลงคุกเข่า ตรงหน้าเก้าอี้ข้างหล่อนนั่งอยู่ และประคองดวงหน้างามนั้นไว้ด้วยฝ่ามือเขา ผมอยากเล่าอะไรให้ฟัง คุณฟังนะ เขาบอกหล่อนก่อนจะเริ่มเล่า ตอนคุณแกล้งผม และผมก็รู้ว่าถูกแกล้งน่ะ ผมโกรธนะ แต่มารู้ตัวเองทีหลังว่าไม่ได้โกรธคุณหรอก แต่โกรธบุคคลที่สามที่เข้ามาขวาง และรู้เรื่องของเราอย่างไม่น่าจะมีใครได้รู้ได้เห็นต่างหาก แต่สำหรับคุณ รอนหยุดพูด และมองกวาดไปทั่วดวงหน้าหล่อน ผมไม่โกรธเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมรักคุณเหมือนกัน จริงๆนะ ตั้งแต่เข้ามาเห็นคุณวันนั้นน่ะ คุณรบกวนสมาธิผมจนอยู่ไม่เป็นสุขเสียเลย พอพ่อคุณถามเข้า ผมก็เลยยอมรับผิดชอบ ไม่ได้ปฏิเสธสักคำ เพราะคิดๆอยู่แล้ว ว่าไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน ผมจะตามไป จะลองเลียบๆเคียงๆดู แล้วจะขอคุณกับพ่อ แต่มันเกิดขึ้นก่อน รอนหยุด และหลุบเปลือกตาลงมองปากอิ่มของรอน เพราะฉะนั้นอาจจะพูดได้เลย ว่าการแต่งงานของเราคราวนี้เป็นความตั้งใจ และพอใจของผมด้วย ไม่ใช่เพียงเหตุผลอยากให้คุณมาช่วยงานอย่างที่ผมพูดไว้แต่แรกอย่างเดียวหรอก นิทรามองเขาและกระพริบตาปริบๆอย่างคิดไม่ถึง รอนยิ้มบางแล้วบอกหลอน ผมก็หลอกคุณได้เหมือนกันนี่ ให้คุณหลอกล้อเล่นข้างเดียวเสียเมื่อไหร่ แล้วสำหรับความรัก เขาหยุดพูดแล้วถอนใจลึก ที่คุณไขว่คว้าหามันอยู่นี่ ผมก็มีให้คุณแล้วนะนิด เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่คุณจะยอมรับมันไป และให้ตอบแทนผมบ้างเท่านั้น เขาเกลี่ยนิ้วไปมาบนริมฝีปากของหลอน ว่าไง ถ้าผมมีรักอยู่แล้ว และพร้อมที่จะให้คุณ คุณยังจะยืนยันแยกไปจากผมไหม ตอบมาสิ โดนเขารุกเอาแบบนี้ นิทราเลยตอบไม่ถูก นิ่งงันไปหลายอึดใจ มีความรู้สึกทั้งเชื่อและไม่เชื่อประดังกันเข้ามา จนแยกไม่ออก คุณแน่ใจหรือคะ ว่าความรักที่คุณมีน่ะสำหรับฉัน แน่นอน รอนตอบทันที ผมมีไว้แล้วเพื่อเตรียมให้คุณ ว่าแต่คุณเถอะ มีให้ผมบ้างหรือเปล่า ตอบได้ไหม หล่อนตอบไม่ได้ตามเคย คุณนี่เอาเปรียบนะ พอถูกทักถูกถาม ถูกขอเข้าบ้างก็ไม่ตอบ แล้วจะให้ผมเชื่อยังไงล่ะ เขาบอกแล้วลุกขึ้นเดินห่างออกไป นิทรามองตามเขาไปอย่างอาวรณ์ อาวรณ์อะไรก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน เอาเถอะ ผมไม่ได้คาดคั้นจะให้คุณตอบหรอก เพียงอยากบอกว่าเมื่อผมตัดสินใจแต่งงาน ผมก็เตรียมความรักไว้ให้เจ้าสาวของผมแล้วเต็มหัวใจ และพร้อมที่จะถ่ายเทให้ตลอดเวลา คุณพร้อมที่จะรับ และจะแลกกับผมเมื่อไหร่ก็บอกมาแล้วกัน แต่สำหรับเรื่องแยกกันน่ะ ลืมไปได้เลย ผมไม่เคยคิด และจะไม่ยอมให้คุณทำแบบนั้นแน่ เขาพูดจบก็อัดควันบุหรี่ที่วางไว้เข้าปอดเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะขยี้มันลงกับที่เขี่ย แล้วเดินหายเข้าห้องน้ำไปเงียบๆ นิทรามองตัวเองก็เหนื่อยทั้งกายและเพลียหัวใจ เมื่อเดินมาทรุดตัวลงกับเตียงกว้าง สงสัยตัวเองอยู่ครามครานว่าต้องการอะไรกันแน่ ถ้าต้องการความรัก เขาก็บอกแล้วว่ามีให้ แต่หล่อนก็ต้องมีที่จะแลก แล้วหล่อนจะแลกกับเขาเมื่อไหร่ล่ะ หญิงสาวถอนใจยาว และเอนตัวลงบนที่นอนกว้าง ตะแคงหันหลังกลับไปเห็นหมอนอีกใบ ที่วางเคียงอยู่ใกล้ๆ จริงสิ หล่อนไม่ได้ครอบครองเตียงนี้เพียงคนเดียวนี่ แต่มีเขาอยู่ด้วย รอนเปิดประตูห้องน้ำออกมาพอดีด้วยใบหน้าสะอาดเอี่ยม เพราะโกนหนวดเคราจนเรียบร้อยแล้ว หน้าตาไม่มีเค้ามหาโจรอย่างที่เห็นอยู่ในตอนแรก หญิงสาวพลิกตัวหันหลังให้ เพราะสู้ประกายตาคมวาวจากเขาไม่ได้ ชายหนุ่มเดินเข้ามาทิ้งตัวลงบนฟูกอีกด้านหนึ่ง ชำเลืองมองหล่อนก่อนจะเอนหลังลงในที่สุด ต่างฝ่ายต่างนอนนิ่ง ครุ่นคิดกันไปคนละทางเนิ่นนาน จนนึกว่าหลับกันไปแล้ว ในที่สุด มือใหญ่อบอุ่นก็เลื่อนมาจับมือหล่อนไปกุมไว้แนบแน่น อาการคุณเป็นยังไงบ้าง เขายังชั่วขึ้นมากแล้วใช่ไหม ค่ะ หล่อนตอบสั้นๆ ขณะที่อีกฝ่ายตะแคงหันหน้าใกล้ แล้ว ผมจะจูบคุณได้ไหมนี่ คำถามของเขาทำเอาหล่อนอยากหัวเราะ อย่าเลยค่ะ เดี๋ยวจะติดฉัน ไม่สบายตามไปอีก แทนที่เขาจะเชื่อ นิทรากลับได้ยินเสียงหัวเราะฮือๆอยู่ในลำคอของอีกฝ่าย ผมไม่ได้เป็นไข้เป็นหวัดมานานแล้ว อยากรู้รสมันอีกสักทีว่าเป็นยังไง ว่าแล้วมือใหญ่ก็เอื้อมมาประคองใบหน้าของหล่อนเข้าไปหา พร้อมกับแนบริมฝีปากลงหนักๆ เนิ่นนาน และทำท่าจะไม่หยุดเพียงแค่นั้น หญิงสาวถอนใจยาวเมื่อรู้ตัวเดี๋ยวนี้เอง ว่าหล่อนรักผู้ชายคนนี้เข้าไปแล้วจับใจ ด้วยเหตุผลอะไรหล่อนก็แยกไม่ออก เพราะเขาสุภาพงั้นหรือ ดีงั้นหรือ หรือเป็นสุภาพบุรุษ หรือเป็นลูกผู้ชาย หรือเพราะเขาเป็นของหล่อน ฉันยังไม่หายเลยนะคะ หล่อนกระซิบบอกเขาเสียงอ่อน เนื้อตัวแทบละลายไปกับอกกว้างและอ้อมกอดนั้น ไม่เป็นไรนี่ ผมขออย่างเดียวเวลานี้ และเคยขอมานานแล้วแต่คุณลืม คำตัดพ้อของเขาทำให้หล่อนต้องขมวดคิ้ว ผมเคยบอกคุณไม่ใช่หรือคุณนิด ว่าผมอยากได้ความรัก และขอความรัก ถ้าคุณมีก็ให้ผมนะ รอนกระซิบบอกหล่อน แต่ไต่จมูกและปากลงไปเรื่อยๆ นิทราถอนใจยาว แล้วตอบในใจว่า ค่ะ ฉันจะให้หมดหัวใจเลยทีเดียว แต่เวลานั้นหล่อนชักเลือนๆ และลืมที่ห้ามเขาไว้ตอนแรกเสียสิ้น ส่วนรอนเมื่อร่างนุ่มนิ่มนั้นเบียดเข้ามาหาเขา ชายหนุ่มก็ชักจะเลือนๆตามไปด้วย ที่ว่าจะขออย่างเดียว ก็เลยขอสักครบถ้วนกระบวนความไปเลย และหญิงสาวก็ไม่ถึงกับจับไข้แล้วตอนนี้ เพราะกำลังใจของหล่อนดีขึ้นกว่าเดิม และยังมีความมั่นใจในตัวผู้ชายผู้เป็นเจ้าของหล่อนเพิ่มขึ้นอีกด้วย ผมรักคุณ รอนกระซิบบอกหล่อนกลางดึกคืนนั้น และมันก็คงเป็นคำพูดที่แสนเชย และน่าขันสำหรับคนไม่มีความรัก ไม่รู้จักรัก และไม่มีใครจะรัก แต่สำหรับผู้ที่ต้องการความรัก รู้จักที่จะรัก และมีคนที่จะรัก ประโยคนี้มีความหมายเสมอ ไม่ว่าจะลืมตาอยู่ หรือหลับตาลงไปจากโลกนี้